เอามาอ่านก่อน ทุกคนคงเห็นแล้วนะคะว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ premium card ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Ultra Rare
ไม่เรียก collection card ของ BNK48 นะคะ
Collection Card
<laughs> แล้วก็เขาเรียกว่า BNK48 Premium Card Collection Volume 2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการ์ด Ultimate Rare ที่น้องๆได้นำมาเซ็น แล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ผ่าน QC 1 อัน ก็คือของน้องแอลนะคะ ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดของทาง Official แล้วก็เราไม่สามารถปล่อยผ่านได้จริงๆ ก็เลยจะขอว่าของน้องแอลนะคะ Ultimate Rare หรืออันที่มีแบบตัวถุงมืออยู่ข้างในเนี่ย แล้วก็มีลายเซ็นของน้องเนี่ย จะถูกแทนที่ด้วยการ์ดของ L ในระดับอื่นๆ ที่ต่ำลงมากว่านั้น แล้วก็มีลายเซ็นของน้อง L แทนนะคะ ซึ่งจะสามารถนำการ์ดใบนี้เขาเรียกว่าการ์ดทดแทนแล้วกันค่ะ มาแลกรับการ์ด Ultimate Rare ในภายหลังได้ หลังจากมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ใช่ ก็ทุกคนรอลุ้นกันว่าจะได้การ์ด คือการ์ดตัวลายเซ็นที่ member เซ็นอาจจะมีทั้งหมด 5 อันนะคะ ตัว Ultimate Rare ซึ่งอันนี้ของ L ก็จะมี 5 อันเหมือนกัน แต่จะเซ็นในระดับอื่นๆ ซึ่งถ้าเกิดใครเจอลายเซ็นในระดับอื่นๆของตัวการ์ดเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยนำมาแลกรับรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็จะมาแลกรับกันอีกทีทีหลังนะคะ ถ้าไม่แลกก็ได้ใช่ไหม ใช่ แต่คุณจะเสียสิทธิ์ไปเลยนะ มาแลกเถอะ <laughs> นะคะ ก็คือยังมีการ์ดของ L อยู่ทั้งหมดครบตามจำนวนปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเจอตัวที่มีลายเส้นในระดับอื่นๆ อันนี้ถือเป็น special มากๆเลย ก็สามารถเอามาแลกรับ Ultimate Rare ในภายหลังได้นะคะ ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยจริงๆนะคะ เยี่ยม แก้ไขให้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ถ้าสั่งออนไลน์ก็มีสิทธิ์ได้ใช่ไหม มีสิทธิ์ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ใช่ มี1ได้ถึง2ประมาณนั้นเลย ใช่จะแรงกว่าคนอื่นด้วย เพราะว่าการ์ดระดับอื่นๆจะมีลายเซ็นเข้ามานะคะ ของน้องแอลคนเดียวนะคะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสั่งออนไลน์อาจจะต้องส่งแบบติดต่อเข้ามาทางเพจของทาง BNK48 แล้วก็ส่งเข้ามาแลกรับอีกทีหลังภายหลังนะคะ แต่อันนี้เป็นการรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเขาจะมีการจัดการกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแค่ของ L คนเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ของคนอื่นยังมีอยู่ครบนะคะ เฮ้ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ทาง Official เราพลาดเองจริงๆในครั้งนี้นะคะ แอลผู้โชคดีใช่แอลผู้โชคดีนะคะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะคะ ตาก็แต่งหน้าไม่ได้ คอนแทคก็ใส่ไม่ได้ ลิปก็แพ้นู่นแพ้นี่
อุ้ยนอนใกล้จะหายแล้วนี่ มันดีขึ้นมากแล้วอะ ใช่
spoil รูปใน trading card จำได้ไหมว่าถ่ายรูปไปอะไรไปบ้าง
ใน Trading Card ก็มีชุดเอาตามที่มันขึ้นหน้าปกที่ Official เคยลงแล้วก็คือจะมีชุดนักเรียนมีชุดเซนต่างๆตั้งแต่ซิงเกิลเหมือนจะเป็น
ที่แอลมามีส่วนร่วมอีวาเกะ
ใช่ค่ะอีวาเกะที่หนูไปมีส่วนร่วมแล้วก็มีชุดเจ้าหญิงแล้วก็มีชุด
ตู้เก๋า ได้
อ๋อมีชุดธรรมดาด้วยใช่นี่ใครเข้ามา
พี่เอิร์ธจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้
โอเค
นั่นแหละทุกคน ทุกคนต้อง
ประมาณนั้นมาเก็บสะสมกันได้นะคะ
มาเก็บสะสมคือมันน่ารักมากคือหนูเคยเห็นตัวอย่างแล้วเพราะว่า
อ่าฮะ
นั่นแหละ
หนูได้เอามาเซ็นหนูเห็นตัวอย่างแล้วหนูได้เอามาเซ็นอ่าฮะ
ใช่มันน่ารักมากทุกคนต้องเก็บนะคะ
สั่งน้องนะฮะ
น่ารักมากนะ
ค่ะประมาณนี้วันนี้ก็แวะมาเพราะว่าเดี๋ยวเชอจะไม่ได้อยู่หอสักพักหนึ่งเลยนะคะแบบมีลาไปข้างนอกที่บ้านนะคะแล้วก็มีไปทำงานนะคะแต่ว่าน้องแอลก็วันนี้ก็มีเรียนด้วยวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องก็เลยแวะมาเช้าหน่อยวันนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไปส่งน้องไปเรียนกันดีกว่า
หนูไปเรียนแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคนทุกคนก็โชคดีกับการทำงานแล้วก็การเรียนด้วยนะคะ
ไม่ได้ลืม SSR ของแอลค่ะทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
แต่ว่ามันปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆขออภัย อุ๊ย
อุ้ยขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะคะ
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้นะ
ย